ด้านอัจฉริยะยื่นอัยการสอบเพิ่ม 8 ข้อคดีแตงโม
พูดถึงคดีของแตงโมนะครับข่าวสารแจ้งออกมาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ครับสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่นะจะมีการ
ค่ะ
เชิญตัวนะครับผู้ที่อยู่บนเรือทั้งหมดเนี่ยนะ5คนแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีก1คนที่เป็นที่ปรึกษานะครับมารับทราบข้อกล่าวหานะหลังจากที่ว่าพนักงานสอบสวนได้ไปสอบเพิ่มเติมแล้วก็นำสำนวนมา
อ๋อ
2,400 กว่าหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็พอแจ้งนะครับว่าทุกคนที่มีข้อกล่าวหาอะไรบ้างปอนี่หนักที่สุดนะครับคือ5ข้อกล่าวหาหลังจากนั้นก็เป็นการทำหน้าที่ของอัยการที่เข้าสู่กระบวนการส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้อ้าวอันนั้นเป็นประเด็นใหม่นะครับแต่วันนี้เห็นภาพคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับก็เดินหน้าไม่หยุดทุกวันครับวันนี้ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเพื่อขอความเป็นธรรม8คดีเรื่องของแตงโมนะครับเพื่อที่จะให้อัยการสูงสุดส่งไปยังให้พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อมีคำสั่งให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งสอบปากคำเพิ่มเติมอีก3ปากคนสำคัญก็คือว่าคุณหญิงคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับที่เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาพันเอกนายแพทย์วัชชัยกาญจนนรินทร์นะครับอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลมงกุฎและก็ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ค่ะ ไปไหน ใช่
GPS นะครับซึ่งยังมีข้อสงสัยอยู่อันนี้เป็น3ประเด็นนะครับส่วนประเด็นอื่นๆเนื่องจากว่ามันเยอะนะครับขอสรุปให้ฟังสั้นๆว่าเรื่องของการให้ตรวจสอบนะครับคราบเลือดบนเรืออีกทีนึงรวมทั้งเสื้อผ้าของ5คนบนเรือในวันที่เกิดเหตุนะครับก็ขอให้มีการตรวจสอบไหม คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังจากที่มีตัวละครข่าวมาเพิ่มนี้ตอนนี้ผมชักไม่มั่นใจแล้วครับกระบวนการยุติธรรมนะไม่รู้ว่าจะมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนในหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์สายเชื่อมโยงกันจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดี
อ้าว
DSI ก็ดีแล้วก็กระทรวงยุติธรรมก็ดีผู้สื่อข่าวก็ไปบอกเหมือนกันนะครับว่าโอ้ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปกันใหญ่แล้วแต่นายเดชาเขาก็ถอนตัวแล้วนะ คุณอัจฉริยะก็บอกว่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถอนตัวไปแล้วผมพร้อมที่เป็นที่ปรึกษาให้คุณแม่นะหากแม่ต้องการแต่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่แม่นั้นจะไปฟ้องร้องทนายเดชาหรือบุคคลใดๆก็ตามนี่นะเพราะว่า
โอ้โฮ เป็นเพื่อนกันน่ะ
ทุกคนก็มุ่งหาความจริงกันนี่นะ
ค่ะ
รวมทั้งนะครับเรื่องที่มีข่าวสารจากทนายตั้มก็เคยออกมาบอกว่า เรื่องของ คุณอัจฉริยะเคยร่วมมือกับบังแจ็คในการปล่อยภาพของแตงโมนะครับนี่คุณอัจฉริยะยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยบังแจ็คเคยติดต่อมา 16 เมษายนระบุว่ามีเสียงคลิปตำรวจนะครับตำรวจจากสภ.นนทบุรีไปรับเงินรับทองเขา นะครับแต่ตนเองไม่เชื่อบังแจ็คแล้วก็ไม่ให้ค่ากับพวก
อ้อ
18 มงกุฎ
อ๋อ
คุณอัจฉริยะพูดเจนนะครับพูดชัดเจนบอกว่า คุณบังแจ็คนั้นเป็น 18 มงกุฎแล้วก็เป็นคนกะล่อนครับ
อุ้ยเดี๋ยวเขาก็ฟ้องเอาหรอกเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าคุณอัจฉริยะเป็นคนดีไว้ใจได้ทางด้านพี่เต้ก็บอกว่าคุณอัจฉริยะดี
ครับ ครับ แต่คุณแม่บอกเลยนะครับว่าได้คุยกับบังแจ็คเป็นคนเรียบร้อยสุภาพบุรุษพูดจาดีมาก
อ๋อใช่
นี่นะ
บอกว่าบางแจ๊กเป็นคนดี
จนสนิทกันเลยเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ค่ะเขาก็รับรองอยู่นะคะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง